รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
อัสสลามุอะลัยกุม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอัสสลามุอะลัยกุม รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับวิถีชีวิต ศิลปะวัฒนธรรม และศาสนาของสังคมพหุวัฒนธรรม รวมถึงมุสลิมสายกลางทั้งชาวไทยและต่างประเทศ เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจอันดีในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของทุกศาสนาครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับ ซึ่งจังหวัดปัตตานีถือว่าเป็นจังหวัดที่ได้รวบรวมเอาความหลากหลาย ทั้งผู้คนและวัฒนธรรมไว้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งวันนี้ผมยืนอยู่ที่หอนาฬิกา3วัฒนธรรมครับ ตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำตาปีนะครับ หอนาฬิกานี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ของการอยู่ร่วมกันของสังคมพหุวัฒนธรรมได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ผมยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับวัฒนธรรมของชาวมุสลิม ถึงแม้จะไม่ได้เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมนะครับ แต่ก็มีการสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น และผมจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศสถานที่สำคัญของจังหวัดปัตตานีกัน เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรับชมกันครับ
จริงๆร้านน้ำชาเนี่ยไม่ใช่เป็นมุสลิมอย่างเดียว คนจีนด้วยไทยพุทธด้วยมาคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน นั่นคือความสำคัญของร้านน้ำชาหรือว่ามาแกแต
การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขก็คือทุกฝ่ายต้องยึดหลักว่าแสวงหาจุดร่วมสงวนจุดต่าง
อัสสลามุอะลัยกุม
ช่วงนี้เราอยู่กันที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับจังหวัดปัตตานี ผ่านทางมุมมองของนักปกครอง ซึ่งจะทำให้เราได้เข้าใจวิถีชีวิตของชาวเมืองปัตตานีได้ดียิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปพบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีกันเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะครับ สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ว่าครับอยากจะรบกวนสอบถามท่านนิดหนึ่งครับในการลงพื้นที่แต่ละครั้งเนี่ยในส่วนของการวัฒนธรรมที่มันหลากหลาย การปรับตัวในการใช้ชีวิตของผู้คนแต่ละช่วงเวลาเป็นอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับถ้าถามในการปรับตัวเราก็ต้องไปย้อนไปที่ประวัติศาสตร์นิดนึงนะครับว่าปัตตานีเดิมเป็นเมืองท่าในการค้าขาย
ครับ ครับ
นะครับคนที่มาค้าขายเนี่ยก็มาจากจีนซึ่งนำพุทธศาสนาลัทธิมหายานมา
ครับ
แล้วก็ตอนหลังก็มีจากอินโดนีเซียซึ่งเป็นมุสลิม
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทางปัตตานีเองเนี่ยเรา มีถ้าหลักๆก็3ศาสนา
สามศาสนานะครับ
ที่มาอยู่ด้วยกันอย่างผสมกลมกลืน
ครับ
นะครับ ซึ่งหลักฐานตรงนี้เนี่ยถ้าเราดูก็ ถ้าเป็นมุสลิม ก็มีมัสยิดกะเซะ
ครับ
มัสยิดดาโตะที่มาก่อตั้ง นะครับหรือว่าถ้าชาวจีนก็ ศาลเจ้าแม่ลิ้มกวนเหนียว
ครับ
หรือว่าทางพุทธศาสนาก็เช่นวัดช้างให้วัดวารามต่างๆที่มีอยู่มากมายคือการที่เอาวัฒนธรรมหลายวัฒนธรรมนะเรื่องศาสนามาผสมกลมกลืนกันเนี่ยมันไม่ได้ตั้งใจผสม มันเป็นเรื่องของวิถี
ครับ
มันเป็นเรื่องของวิถีชีวิต ที่ทุกคนถ้าอยากมาร่วมกันอยากอยู่ด้วยกันในพื้นที่ในสังคมเนี่ยทุกคนต้องให้เกียรติและปรับตัวเข้าหากัน นะครับมันเป็นวิถีที่มันเกิดขึ้นมา
อืม
นะครับทุกคนจะเรียนรู้ว่าอันไหนเป็นข้อจำกัดของใคร อย่างเงี้ยเรา
ครับ
ก็สงวนที่จะไม่ทำแล้วเราก็อยู่กันอย่างพี่อย่างน้องได้นะครับเป็นก็เรียกว่าเป็นการกลมกลืนกันทางวัฒนธรรมอ่ะ
ครับ
ซึ่งมันเป็นไปโดยธรรมชาติโดยเราไม่ต้องไปกำหนด
ท่านครับแล้วในมุมมองของท่านคิดว่าหัวใจของพหุวัฒนธรรมนะครับในการอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยเพื่อให้คนในพื้นที่มีความสุขครับท่านเป็นอย่างไรครับท่าน
ก็การให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะครับการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขก็คือทุกฝ่ายต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะครับ ก็ต้องยึดหลักว่า แสวงหาจุดร่วม สงวนจุดต่างที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
เราไปในที่สาธารณสถานที่ไหน ถ้าอันไหนที่เป็นข้อห้ามเราก็ไม่ควรที่จะทำให้เกียรติที่เหล่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเรา อยู่ด้วยกันอย่างพี่อย่างน้องนะครับอยู่ด้วยกันอย่างให้เกียรติ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวแล้วครับมันต้องผสมกลมกลืน
ครับท่าน
กันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเป็นอยู่ไม่ว่าจะแม้แต่เรื่องอาหารการกินเนี่ยมันก็ค่อยๆคลุกเคล้ากันไปนะครับมัน ก็เป็นการแสวงหาสิ่งที่ร่วมกันที่ดี เราเป็นผู้บริหารเนี่ยอันไหนที่เป็นสิ่งที่ดีงาม ของศาสนาใดก็ตามประเพณีไหนก็ตามรัฐส่งเสริม เพราะว่าการที่เราส่งเสริมว่าทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับมันก็จะช่วยให้สังคมนั้นเนี่ย มันดีขึ้นโดยภาพรวม นะครับ
ครับ
เช่นไอ้กิจกรรม ถ้ามุสลิมก็เช่น การกินน้ำชาถ้าภาษา แกเจ๊นายูก็เรียกว่ามาแกแตอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ไหมครับเราก็ฝ่ายรัฐเองก็ส่งเสริมให้ทำนะครับเพราะว่าเมื่อเราทำแล้วเนี่ยมันได้หลายอย่างครับเราได้เงินไปบำรุงศาสนา
ครับ ครับ
เราได้พี่น้อง ทั้งไทยพุทธทั้งมุสลิมทั้งชาวจีนก็ไปช่วยกันซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับสิ่งไหนก็ตามที่เป็นสิ่งที่ดีงามเนี่ย ฝ่ายรัฐก็ส่งเสริม
สำหรับช่วงนี้ก็ต้องขอบคุณในส่วนของมุมมองของท่านที่ทำให้เราได้ เข้าใจจังหวัดปัตตานีได้มากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นอย่างสูงเลยนะครับขอบพระคุณครับท่านครับ สำหรับในช่วงนี้เราจะมารู้จักวัฒนธรรมการจิบชาหรือมาแกแตกับท่านอิหม่ามประจำมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีกันนะครับ สวัสดีครับท่านอิหม่ามครับ
ครับสวัสดีครับ
การจิบชาหรือมากะแตทราบมาว่าไม่ใช่เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมแต่ทำไมกลายเป็นวัฒนธรรมสำคัญของพี่น้องชาวมุสลิมนะครับ
สำหรับมาเกเตนะจริงๆแล้ว เป็นภาษามลายูนะครับถ้าเป็นภาษาไทยก็มาเกแปลว่ากินหรือว่าทาน แต่ก็คือชานั่นเองนะครับมาเกเตก็จริงๆแล้วมากัน ไอร์เตทางภาคใต้ของเราเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเห็นผู้คนมานั่งที่ร้านหรือเรียกว่าร้านน้ำชานะครับตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นครับส่วนใหญ่ก็จะมานั่งกันนะครับ
ครับ
ก็จริงๆแล้วตรงนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นชีวิตประจำวัน นะครับเป็นธรรมชาติของคนที่นี่นะครับ
ครับ
เขาใช้ชีวิตของเขาก่อนที่เขาจะออกไปทำงานนะครับเขา มาดื่มน้ำชากันก่อนจริงๆร้านน้ำชาเนี่ยที่นี่เนี่ย ไม่ใช่เป็นมุสลิมอย่างเดียว
ครับ
บางครั้งในร้านน้ำชาเนี่ยจะมีคนจีนด้วย
อ๋อครับ
คนที่ไทยพูดด้วย อยู่ในร้านเดียวกันแล้วก็ร่วมวงกันแล้วก็มาคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อมาพูดคุยมาทำความรู้จักกันมาพูดคุยกันก็จะ
ครับ
ความเข้มแข็งในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างวัฒนธรรมเกิดความเข้าใจระหว่างกันด้วยครับนั่นคือความสำคัญ
ของ สังคม ครับ ของ
ของร้านน้ำชาหรือว่ามาเกเตนะครับ
เหมือนกับการทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็เหมือนสร้างมัสยิดแบบนี้คือเป็นมากาแต ลักษณะเป็นแบบนี้ไหมครับท่าน
สองอย่างนะครับสองประเด็นนะครับมาเกเตเนี่ยอย่างที่เราเห็นที่ร้านน้ำชาเนี่ย
ครับ
เป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่ทั่วๆไปส่วนประเด็นที่สองมาเกเตเช่นเดียวกัน
ครับ
อย่างเช่นจะสร้าง โรงเรียนตาริกาหรือว่าโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามหรือว่าจะสร้างมัสยิดหรือว่าจะสร้างสาธารณกุศลอะไรก็แล้วแต่ที่
ครับ
ในหมู่บ้านที่จัดขึ้นซึ่งไม่ได้จัดเป็นประจำทุกปีนะครับ
ครับ อ๋อ
แต่ละหมู่บ้านเนี่ยอาจจะจัด5 ปีละครั้งหรือว่า2
ครับ
ปีละครั้งก็ประมาณนั้นแต่ก็จะมีบ่อยเพราะว่ามีหลายหมู่บ้านนะครับ
อืม
จริงๆแล้วแต่อาจจะไม่มีด้วยซ้ำไปตรงนั้น น้ำชากาแฟเนี่ยไม่มีเลยจะมีแต่ข้าวยำ
ไม่มี ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านน้ำชาในจังหวัดปัตตานีนะครับบรรยากาศเช้าๆแบบนี้เราจะเห็นผู้คนที่จะเดินทางมาดื่มน้ำชากันทุกเช้านะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะครับคือมาบ่อยหรือเปล่าครับมาทานทุกวันเลยเปล่าครับ
มาบ่อยๆเกือบถ้าพูดถึงมานะเกือบจะทุกวัน เพราะว่าชีวิตบางคนนี่อย่างผมนี่อายุ60กว่าแล้วเดิมก็เป็นชีวิตราชการหลังเกษียณ
ทุกวัน ครับ
ก็อยู่กับหลานก็มีหลานก็ตอนเช้านี้ก็ออกมาดื่มน้ำชาอาหารเบาก่อน พอสายๆก็กลับไปทานข้าวที่บ้าน
อ๋อ
ร้านไทยพุทธฮะ
ครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่นี่จะดูแล้วนี่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่นั่งนี่คือมุสลิม นี่คือนะชาวไทยมุสลิมมานั่ง
ครับ
ในร้านไทยพุทธนี่คือลักษณะพหุวัฒนธรรมที่ สอให้เห็นว่าเราอยู่ร่วมกันได้
อืม
เดี๋ยวนี้มันจะมีลักษณะการทำธุรกิจในเชิงบูรณาการ
ครับ
ถ้าเราไปดูบางร้านนี่เจ้าของไทยพุทธยังเป็นร้านอาหารนี่ร้านอาหารอาหารตามสั่งนะอาหารตามสั่งร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาจะเอาลูกน้องเป็นมุสลิมส่วนหนึ่ง
อ๋อ
มาเป็นลูกน้องอยู่ในร้าน
ครับ
เพื่อจะดึงดูดลูกค้าลักษณะว่าคนอิสลามนะคนมุสลิมหรือคนอิสลามเนี่ยเข้ามานั่งทานได้ นี่คือมิติใหม่
ครับ
ที่ส่อให้เห็นว่า ในความหลากหลายในเชิงในด้านวัฒนธรรมนี้การอยู่ร่วมกันนี้อยู่ได้โดยไม่มีปัญหา
แล้วจริงๆแล้วในช่วงเช้าๆแบบนี้ก็คือคนปัตตานีก็จะมีร้านน้ำชาแบบนี้คือทั่วทั้งจังหวัดแล้วก็เขาก็ยังไงฮะเขาก็ไปนั่งกันเหมือนกัน
ก็
แต่
หลากหลาย
หลากหลาย
มันก็จะแยกออกไปอย่างร้านกาแฟหรือร้านน้ำชามาเก็ตแต่ของร้าน มุสลิมโดยตรงนะครับก็จะมี
ครับ
กลุ่มหนึ่ง
ครับ
ร้านนี้เป็นร้านไทยพุทธแต่ว่าเป็นแหล่งรวมของพี่น้องชาวมุสลิม
อ่า มุสลิม
นะครับแล้วก็เป็น ระดับไล่ตั้งแต่ท่านรองอดีตรองผู้ว่า
ครับ
ไล่ลงไปข้าราชการแล้วก็ประชาชนทั่วไปพ่อค้าก็ส่วนมากจะมารวมกันที่นี่เพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยนในเรื่องของ หลากหลาย
ปกตินี่เรามาดื่มชากันทุกวันไหมครับ
นะครับก่อนอื่นนะครับโดยประเพณีของอิสลามนะครับ
ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นั่นคือความขอความสันติจงมีแด่ท่านเน้นเป็นการขอพรนะครับ
ครับ
ซึ่งกันและกันละมาเลยเราขอข้าพเจ้าให้เกิดความสันตินะครับนั่นคือเช้าที่เรามาเนี่ยเรามาทักทายกันเนี่ยขอความสันติจงมีแด่ท่านขอความสันติจงมีแด่ท่านนั่นคือพฤติกรรมของชาวปัตตานี
ครับ
นะครับในการ กินน้ำชงน้ำชาเนี่ยเป็นเรื่องปกติพบปะพูดคุยกันยามเช้าก่อนทุกคนจะแยกย้ายกันไปทำงานนี่คือมาถามทุกสุขว่าเป็นยังไงบ้างเช้าเป็นยังไงบ้างเหตุการณ์เป็นยังไงทุกคนเนี่ยเขาสารจะมาตรงนี้แล้วก็นั่งคุยกันแล้วก็ไปกันนะครับนั่นคือ
ครับ
ชีวิตประจำวันของชาวปัตตานี
หรือที่เรียกว่ามาแกแตใช่ไหมครับ
มาเกตแต่ก็คือกินน้ำชากินน้ำชาครับผม
ชา จากอดีตถึงปัจจุบันคือตอนนี้จากเมื่อก่อนกับตอนนี้มันแตกต่างกันไหมครับเรื่องการที่จะมานั่งคุยกัน
ครับผมนี่คือตัวอย่างเคสหนึ่งของในเมืองนะครับ
ครับ
ถ้าเราไปในตามหมู่บ้านเราจะมี มาเกตแต่อีกรูปแบบหนึ่งก็คือแบบกระปงนั่งกินก็เฮฮากันครับจะคุยเรื่องของนกขาวคุยของนกกรงหัวจุกเรื่องการทำงานการประมงเป็นยังไง
อืม ครับ
แต่ในนี้เราอยู่ในเมืองเป็นเวทีหนึ่งที่เราแลกความคิดเห็นนะครับมันต่างกันก็ยุคก่อนนั้นมันเป็นอีกยุคหนึ่ง
ครับ
ครับมาเกตแต่ยุคนี้มันทันต่อเหตุการณ์ทุกคนมีสื่อทุกคนมานั่งแชร์ความรู้ตรงนี้นะครับแต่มาเกตแต่ในเรื่องของการ สร้างมัสยิดเนี่ยคือการร่วมพบปะ
อ่า
แล้วก็ทำบุญร่วมกุศลกัน
ครับร้านที่เรานั่งนี่เป็นร้าน
ร้านคนจีน นะครับแต่เรากินกันเขาถามว่าแค่น้ำชาคำว่าฮาลาลก็คือความสะอาด
แต่ ครับ
นะครับแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระเจ้าได้บอกว่าเราเป็นประชาชาติเดียวกัน
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
หลังจากที่เรารู้จักมากาแตกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักอีกหนึ่งสถานที่ที่เรานั่งอยู่นะครับนี่คือมัสยิดกลางประจำจังหวัดปัตตานีนะครับซึ่งเราจะเห็นในเรื่องของประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจรวมไปถึงสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นนะครับอยากจะ สอบถามท่านอิหม่ามนะครับว่าเรื่องของประวัติศาสตร์ของมัสยิดกลางประจำจังหวัดปัตตานีอยากให้ท่านเล่าให้ฟังให้หน่อยได้ไหมครับ
ครับสำหรับมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีแห่งนี้นะครับในหลวงนั้นรัชกาลที่ 9หลังจากที่เสด็จมาที่จังหวัดปัตตานีใน3จังหวัดแล้วนะครับ พระองค์ทรงเห็นความสำคัญและก็ให้ความสำคัญในเรื่องของปัญหาต่างๆนะครับ
ครับ
ก็ ตกผลึกที่ว่า น่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ให้เป็นขวัญและเป็นของขวัญชิ้นสำคัญให้กับชาวมุสลิมซึ่งเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2497 ใช้เวลาในการก่อสร้างทั้งหมด 10 ปีนะครับ
10 ปี
นั่นก็คือจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ในปี
ครับ
2506 ช่วงแรกนะครับตรงกลางช่วงกลางโบสถ์นะครับปีกซ้ายปีกขวานี่ยังไม่มีก่อนซึ่งจะจุผู้คนประมาณ300
ครับ
กว่าคนและก็ได้มอบหมายกับชาวปัตตานีนะครับ
ครับ
ได้ตั้งชื่อเป็นภาษาไทยว่ามัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีและก็เป็นภาษาอาหรับว่ามัสยิดอัลญามิอัลฟาตานี
ครับ
นะครับ
ในส่วนของสถาปัตยกรรมนะครับท่านเพราะว่าถ้าเราสมมติเราผ่านหน้ามัสยิดกลางใช่ไหมครับเราเห็นความแตกต่างจากที่อื่นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของที่นี่ถ้าหากว่าเราสังเกตจริงๆที่มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีเนี่ย คือจะคล้ายกับทัชมาฮาลที่ประเทศอินเดียครับ
ทางกรมศิลปากรนะครับได้ออกแบบเพื่อความสวยงามนอกเหนือจากความสวยงามให้สอดคล้องกับ พื้นที่ของสามจังหวัดเราด้วยนั่นคือเป็นสถาปัตยกรรมจากทัชมาฮาลและก็ผสมกับ
ครับ
วัฒนธรรมหรือว่าประเพณีของชาวมุสลิมชาวมลายูที่นี่ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะออกมาเป็นรูปแบบที่เราเห็นในวันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่พอใจของทุกคนชาวมุสลิมทุกคนด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ ครับ
ก็ทุกคนติดปากว่า สวยงาม
อยากให้ท่านอิหม่ามยกหลักคำสอนในการอยู่ร่วมกันของสังคมพหุวัฒนธรรมอย่างมีความสุขและเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับท่าน
ชื่อของอิสลามหมายความว่าอิสลามเป็นภาษาอาหรับนะครับ
ครับท่าน
ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ สันติสุขนะครับก็แน่นอน ที่สุดอยู่แล้วศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่ส่งเสริมในเรื่องของ ความ สงบสุข ของมวลชนของผู้คน
ครับ
นะครับคำสอนหนึ่งในศาสนาอิสลามที่ได้กล่าวไว้ว่า ไครุนนัสอังฟาฮุมลินนัส มนุษย์ที่ประเสริฐสุดนั้น เป็นมนุษย์ที่ให้ประโยชน์กับ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับดังนั้น เป็นที่ชัดเจนนะครับในศาสนาคำสอนในศาสนาอิสลามเนี่ยเพื่อที่เขาจะได้เป็นมนุษย์ที่ดีเลิศนั้นจะต้อง ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกับตัวเขาหรือว่าเป็น กับ คนอื่นๆนะครับ
และวันนี้ต้องขอบคุณท่านอิหม่ามมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีนะครับที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเราแล้วก็ได้ทำให้เราได้เห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอยู่ร่วมกันของสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับรวมไปถึงเรื่องของประวัติความเป็นมาของมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีกันนะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับขอบคุณครับท่านครับ
อัสสลามุอะลัยกุม
อันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวก็ต้องให้น้องวาริศเรื่องของการทักทายของชาวมุสลิมกันหน่อยครับ
สำหรับคนไทยก็คือการสวัสดีนะครับเป็นการต้อนรับแต่สำหรับคนศาสนาอิสลามนะครับก็คือการสลามมือนะครับก็คือผู้ชายก็สลามกับผู้ชายผู้หญิงก็สลามกับผู้หญิงนะครับ
ครับ ครับ
ด้วยการแบมือนะครับแล้วก็สลามประกบกันเหมือนกับการเหมือนกับคล้ายกับการสลามการ
แบบนี้
shake hand นะฮะแต่คือนี่สองมือ
ครับ สองมือนะฮะ
แล้วก็สำหรับคนมุสลิม3จังหวัดเขาจะทักทายด้วยคำว่าอัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุม
ความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่าน
ครับ
คือการสลามนี้ก็สามารถทักทายได้ทุกๆศาสนานะครับว่าเป็นการเป็นเหมือนกับการทักทาย greeting นะครับผม
ครับ หลังจากที่น้องวาริศแนะนำการทักทายของเราไปแล้วเดี๋ยวจะให้น้องวาริศพาเราไปเยี่ยมชมข้างในกันเลยดีกว่าครับ
ข้างหน้าที่เห็นนะครับก็คือกับเป็นการปูผ้าละหมาดเขาภาษามาลายูยาวีเรียกว่าสยาดะ
ครับ ครับ
จะเป็นที่อิหม่ามเขาจะอยู่ตรงกลางนี้ก็จะเป็นการนำละหมาดนะครับ
ครับ
ตรงนี้เลยนะครับก็คือเขาเรียกว่ามิมบับก็เป็นที่อ่านบรรยายศาสนามิมบับนี้ก็จะสองอย่างนี้คือจะมีทุกๆมัสยิดทุกอย่างจะเป็น
ครับ
format รูปแบบเดียวกัน
คือรูปแบบเดียวกันหมดเลย
ใช่แต่อยู่แต่สถานที่เล็กใหญ่อย่างนั้นครับ
แต่ละ ครับ
อันนี้จะใช้อะไรเอ่ยก็คือใช้1อาทิตย์จะใช้แค่วันศุกร์อย่างเดียวนะครับคือทุกๆวันศุกร์จะเป็นวันครบรอบของศาสนาอิสลามจะมีการละหมาดวันศุกร์นะครับจุมอะห์นะครับก็คือมาละหมาดตรงนี้แล้วก็จะมีผู้อ่านบรรยายคุตบะห์เขาเรียกคุตบะห์นะครับแล้วก็มาอ่านภายในเวลาชั่วโมงหนึ่งครับก็คือจะพร้อมกับละหมาดก่อนที่อิสลามเราจะละหมาดเราก็ต้องมีการเอาน้ำละหมาดหรือเขาเรียกว่าวูดุนะครับก็คือเราจะพาไปดูที่เอาน้ำอาบน้ำละหมาดนะครับ
ครับ ครับ โอ้ ครับ
เชิญครับ มุสลิมเรานะครับอิสลามจะละหมาดได้ก็ต้องมีอาบน้ำละหมาดก่อนหรือเรียกว่าในภาษายาวีเรียกว่าวูดุนะครับก็สำหรับนี้ก็คือที่ผมให้ดูก็จะเป็นที่สำหรับผู้ชายนะครับ
ครับ อ๋อ
ผู้ชายมุสลิมีนนะครับ
ครับ
ส่วนผู้หญิงมุสลิมะก็คือจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะรูปแบบจะแนวเดียวกันนะครับก็จะ มีที่นั่งเอาน้ำอาบน้ำละหมาดและก็มีบ่อเป็นให้สำหรับคนจุ่มน้ำเอาน้ำละหมาดนะครับ
ต้องไปทำทุกคนเลยใช่ไหมครับ
ถามว่าทุกคนไหมมันเป็นข้อปฏิบัตินะครับก่อนที่คุณจะละหมาดศาสนาอิสลามก็ต้องมีการอาบน้ำละหมาดเพื่อชำระร่างกายให้สะอาดคือการทำวูดุแล้วก็พอเราอาบน้ำละหมาดเสร็จเราก็ถึงจะละหมาดใน5
อืม ครับ
วักตูหรือ5เวลาของการละหมาดก็จะต้องเอาน้ำละหมาดทุกครั้ง
อยากให้น้องวริศเชิญชวนพี่น้องประชาชนมา เยี่ยมมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีกันหน่อยครับ
ก็ครับก็อย่างที่ แนะนำทางปัตตานีก็เป็นหนึ่งใน77จังหวัดของประเทศไทยผมก็รู้สึกภูมิใจนะครับเป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ในผมในฐานะคนจังหวัดปัตตานียินดีต้อนรับนะครับสำหรับคน ต่างศาสนิกหรือว่าจะเป็นศาสนาอิสลามด้วยกันก็ Selamat datang di Fatani นะครับ Welcome to Patani Central Mosque โอเคครับ สุเราะตุลอัลฟาติฮะห์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกยามิดดีนอียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีน อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมฆอยริลมัฆดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลลีน อามีน ศอดะกัลลอฮุลอะซีม
สำหรับวันนี้เราก็ได้รู้จักจังหวัดปัตตานีผ่านทางผู้คนวัฒนธรรมที่หลากหลายในส่วนตัวผมเองผมได้สัมผัสถึงการอยู่ร่วมกันของสังคมอย่างสันติสุขของพี่น้องชาวจังหวัดปัตตานีดังคำสอนที่ว่ามนุษย์ที่ประเสริฐที่สุดคือมนุษย์ที่ให้ประโยชน์แก่มนุษย์ด้วยกันและวันนี้รายการอัสสลามุอะลัยกุมเวลาหมดแล้วครับครั้งหน้าเราจะไปเยี่ยมเยือนที่ไหนติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
ขนมอาเกาะนี่ขายดีที่สุด
การอยู่ในชุมชนแล้วเราก็ทำให้ผู้คนในชุมชนก็มีรายได้เพิ่ม
ก็มีความสุขค่ะเขาก็ได้มีตังค์เหลือ